ต้องบอกเลยนะ นี่คือความลับสวรรค์สุดๆเลยนะ เออ ถ้าสมมุติว่าทำได้ตามเงื่อนไขที่บอกต่อไปเนี้ย ติด ติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม รุ่นหนึ่งสามร้อยคน มันจะมีปัญหากับการสมัครงานหรือเปล่า มันจะแย่งอะไรกันหรือเปล่า
สวัสดีครับ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง Nine Chotiwat กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับหลักสูตร CEDT กันต่อเลยหลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ทำความรู้จักหลักสูตร CEDT ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่ามันคืออะไรเรียนอะไรอย่างไรบ้าง แล้วก็ไขข้อสงสัยเกี่ยวกับข่าวลือต่างๆด้วยนะว่ามีแค่สี่รุ่นจริงหรือเปล่า แล้ว ซี พี กับ CEDT ใครจะอยู่ใครจะไป ใครยังไม่ได้ดูกดไปดูย้อนหลังได้นะครับที่มุมขวาบนของหน้าจอได้เลยเนาะเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการสมัครเข้ามาดีกว่าอ่าว่าเราอยากที่จะสมัครเข้ามา CEDT เนี่ยเราควรจะรู้อะไรบ้างแล้วเทคนิคในการที่จะติดรอบพอร์ตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่อยู่ในไฮไลท์เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเราไปติดตามรายละเอียดกันในคลิปนี้ได้เลย
ทีนี้เรามาพูดกันที่หัวข้อเรื่องของการรับสมัครกันบ้างนะ แน่นอนว่าการรับสมัครเนี่ยหลายๆคนอาจจะบอกว่า เอ้ยฉันอยากจะสมัครที่เนี่ยฉันต้องติดตามข้อมูลข่าวสารที่ไหนบ้าง ก็ต้องบอกเลยว่าสามารถติดตามได้ผ่านทาง Facebook ของภาควิชา Computer Engineering and Digital Technology Chulalongkorn University นั่นเองนะ ก็เอ่ออาจจะพูดเร็วไปนิดนึง แต่จริงๆก็คือเป็นชื่อที่ไม่มีอะไรเลยนะ เป็นชื่อแบบคำสามัญทั่วไปเลยนะ เออ สามัญหรือเปล่า เป็นวิสามัญนามแล้วกันนะ อ่ะ ก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะตอนนี้เลยเนาะ รวมไปถึงสามารถที่จะติดตามข้อมูลต่างๆ ได้ผ่านทางเว็บไซต์ mytcas dot com นั่นเองนะ ก็เว็บไซต์เนี้ยหลายๆคนที่อ่าโดยเฉพาะเด็กหกเก้านะปัจจุบันเนี่ยก็คงจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะ เพราะว่าน่าจะต้องเปิดกันแล้วแหละใช่ไหม โดยที่หลักสูตรของเราเนี่ยเปิดทั้งหมด สาม รอบด้วยกันเนาะ รอบแรกก็คือรอบพอร์ตรับทั้งหมด สองร้อยยี่สิบ คน รอบ สอง ก็คือรอบโควต้า ก็คือเฉพาะสาธิตจุฬาเนี่ยยี่ เอ่อ สิบ คน แล้วก็รอบ สาม ทั้งหมด เจ็ดสิบ คนที่สอบเข้ามาด้วยพวก A level อะไรต่างๆเนาะ แต่ว่าจำนวนจริงเนี่ยก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้นะ เลขนี้เป็นแค่เลขการคาดการณ์เฉยๆนั่นเอง ทีนี้เรามาพูดกันในส่วนของรอบ Portfolio กันบ้างนะว่าถ้าสมมุติเราอยากจะสมัครเข้ามามันมีเงื่อนไขอะไรอย่างไรบ้างนะ แน่นอนเงื่อนไขการที่จะสมัครเข้ารอบพอร์ตได้ อันนี้ต้องไปอ่านกันเองนะว่าเขามีเงื่อนไขมีรูปแบบ pattern อะไรที่กำหนดเอาไว้บ้างอะไรเงี้ย ซึ่งสามารถเข้าไปดูได้ผ่านทาง admission dot chula dot ac dot th นั่นเองเนาะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าพร้อมที่จะสมัครแล้วเนี่ยสามารถสมัครได้ที่ tcas dot atc dot chula dot ac dot th ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะตอนนี้ได้เลยนั่นเอง ทีนี้เรามาพูดกันที่เงื่อนไขการผ่านรอบพอร์ตกันบ้างดีกว่า หลายๆคนก็อาจจะบอกว่าแบบ เฮ้ย จริงๆมันอยู่ในคอมเมนต์อะทั้ง TikTok ทั้ง YouTube อะอ่ะก็มีคนถามเข้ามาเยอะอยากจะให้ทำคลิปช่วยเตรียมตัวในการสอบเข้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมได้มาเดี๋ยวคลิปนี้มาบอกกันเลยว่าเงื่อนไขการเข้ารอบพอร์ตเนี่ยคืออะไรบ้างต้องบอกเลยนะนี่คือความลับสวรรค์สุดๆเลยนะเออคืออันเนี้ยไปขุดคุยมาแบบถ้าสมมุติว่าทำได้ตามเงื่อนไขที่บอกต่อไปเนี้ยติดติดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมอยากรู้กันยังอยากรู้แล้วใช่ปะดูโฆษณาสักครู่หนึ่งได้ปะโอเคดูโฆษณาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเอาบางคนอาจจะไม่ขึ้นโฆษณาถ้าใช้ YouTube Premium เนาะ <laughs> ช่วยหารายได้กันหน่อยนิดนึงช่วงนี้ร้อนเงิน <laughs> พูดง่ายๆเลยนะ เงื่อนไขที่แบบสำคัญที่สุดจริงๆ นั่นก็คือ คือ ผลงานตรงเกณฑ์ จบ สั้นปะ สั้น หลายๆคนอาจจะบอกว่าแบบ เอ้ย ก็ฉันได้สวนค่ายสอง แต่แบบ <laughs> ฉันจะติดหรือเปล่า บางคนได้แบบผู้แทนศูนย์ อะไรก็ไม่รู้ ที โอ ไอ ที โอ เอ อะไรอย่างเงี้ย ฉันจะได้หรือเปล่า ฉันเป็นแค่แบบค่ายสองเองอะไรอย่างเงี้ย กังวลไง ว่าผลงานจะไม่มากพอ แต่เคล็ดลับเนี้ย เราได้ไปทำ เดี๋ยว <laughs> เราได้ไปทำการสอบถามอาจารย์ ผู้ตรวจพอร์ตโดยตรงมาเลย อาจารย์บอกว่า อืม ก็คนมันสมัครเยอะเนาะ ใครจะไปอ่านทุกสิบหน้าล่ะ ทุกสิบหน้า ใครจะไปอ่านทั้งสิบหน้าของแต่ละคนอ่ะ โอ้โห ถ้ามีคนสมัครเข้ามาอย่างปีที่แล้วเนี่ย มีสมัครเข้ามาประมาณ สี่ร้อยกว่าคน สี่ร้อยกว่าคน สิบหน้า สี่พัน หน้า ใครจะไปอ่านหมดใช่ปะ เออ อาจารย์ก็บอก อาจารย์ก็อ่านไม่ไหว ซึ่งไม่ใช่แค่อาจารย์ภาควิชาเรานะ ไม่ใช่แค่อาจารย์ภาคคอม แต่รวมไปถึงอาจารย์คณะวิทยาศาสตร์ที่เราเคยไปสอบถามมาเหมือนกัน อาจารย์เขาก็พูดเหมือนกันเป็นเสียงเดียวกันเลย แต่อันนี้ไม่แน่ใจนะ อันนี้ไม่กล้าการันตีว่าคณะอื่นมหาลัยอื่นจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆคือภาคคอมของวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ เอ้ย คือภาคคอมของวิศวะ <laughs> คือภาคคอมของวิศวกรรมศาสตร์คณะ โอ๊ย คือภาคคอมของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ย ชัวร์ๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าอาจารย์เนี่ยเขาเปิดพอร์ตขึ้นมาปุ๊บปุ๊บ อืม ผลงานตรงหรือเปล่า อย่างเช่นเขาบอกว่าต้องการสวนค่ายสอง อืม ค่ายสองป่ะ อืม ค่ายสองใช่ไหม โอเค ปิดปุ๊บ ผ่าน จริงๆ อันนี้พูดจริงๆ อันนี้ไปถามอาจารย์มาแล้วนะ ทั้งอาจารย์ภาคของคอมเราเอง แล้วก็อาจารย์คณะวิทย์เองเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะ บอกว่าก็ตัวแค่นั้นอะ อืม ตรงก็ปิดแล้วก็ผ่านเลยอะไรเงี้ย แล้วก็เตรียมตัวมาสัมภาษณ์ได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะ ดังนั้นแล้วเนี่ย ถ้าสมมติว่าใครที่แบบ ผลงานฉันจะพอหรือเปล่าเนี่ย ไม่ต้องเครียดนะ ก็คือดูเลย กลางกลางคู่มือมาเลยนะว่าเขารับอะไรบ้าง เขาบอกว่าสวนค่ายสอง ค่ายสองถึงปะ ถึง โอเค ผ่านละ คุณเตรียมมาสัมภาษณ์ได้เลย อะไรประมาณนี้นั่นเองเนาะ ก็ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลมากนะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทุกคนที่สมัครเข้ามาแล้วผ่านเกณฑ์ ว่าแบบ อ่ะ อย่างเช่น เอาสวนค่ายสอง โอเค ผ่านเกณฑ์ใช่ไหม โอเค มาสัมภาษณ์ได้เลย ทุกคนอ่ะ มาสัมภาษณ์ได้หมดแหละ แล้วถามว่า แล้วสัมภาษณ์อะไรอ่ะ แล้วสัมภาษณ์ทำไมอ่ะ กลัวอะไรอย่างนี้ ต้องบอกเลยว่าการสัมภาษณ์ไม่ได้มีอะไรเลย การสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นการถามเพียงแค่เรื่องของแนวคิดของเรา ทัศนคติของเรา แล้วเราพูดคุยรู้เรื่องหรือเปล่า แล้วคุณทำผลงานที่จริงหรือเปล่า ไหนขอถามหน่อยสิเนี่ยคุณได้สวนค่ายสองมาเนี่ย คุณมีความรู้อะไรบ้างหรือเปล่า อะไรอย่างนี้ ถามไม่ได้ยาก ไม่ได้เจาะลึกย้ำนะ ไม่ต้องเตรียมแบบผลงานอื้อซ่าอะไร ไม่ต้องไปจำ คือตอนนั้นอะเรายื่นด้วยผลงาน Apple Swift อะไรอย่างเงี้ย เราก็แบบ เฮ้ย ฉันต้องไปจำผลงานตัวเองหรือเปล่า ว่าแบบโค้ดตรงนี้เขียนว่าอะไรอะไรอย่างนี้ กลับไปนั่งเรียนภาษา Swift ใหม่ ไม่ต้อง อาจารย์แค่ถามว่าแบบ เออ เราพัฒนาผลงานเนี่ย เราเจออุปสรรคอะไรบ้าง เราทำอะไรยังไง อะไรประมาณนี้ คือถามขั้นตอนกระบวนการทำ แค่เช็คว่าแบบเราทำผลงานนี้เองจริงหรือเปล่า แค่นั้นเอง ดังนั้นเราไม่ต้องกังวลมากเนาะเออดังนั้นแล้วการสัมภาษณ์เนี่ยจริงๆไม่ได้มีอะไรเลย ขอแค่เราทำตัวสบายๆแต่ไม่ใช่ว่าแบบไม่มีความรู้อะไรเลย ก็มีนิดนึงก็ยังดีอะนะอ่ะก็สามารถที่จะสัมภาษณ์ผ่านกันได้แบบง่ายๆ โดยปกติแล้วคนที่มาคือคือเข้ามาถึงรอบสัมภาษณ์ได้ ทุกคนก็แทบจะติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วคือพูดง่ายๆนะตั้งแต่ถ้าคุณพูดรู้เรื่อง และคุณมีผลงานตรงกับเงื่อนไขที่เขาบอกอ่ะ หนึ่งจุดสี่ หนึ่ง จุดอะไรเนี่ย คือถ้าสมมติว่าตรงทั้งหมดอ่ะก็คือแบบผ่านแล้วอ่ะโอเคป่ะถ้าคุณเข้าสองเงื่อนไขเนี่ยคือเป็นคนพูดรู้เรื่องถ้ามีเงื่อนไขตรงเกณฑ์ก็ผ่านเลย คุณไม่ต้องคิดอะไรเยอะคุณติดแน่นอนอะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ต้องมีหมายเหตุนิดนึงนะว่าที่บอกว่าติดแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเพราะว่า สอง ปีที่ผ่านมาจำนวนคนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยนะมันก็ใกล้เคียงกับจำนวนยอดที่รับก็คือ สองร้อยยี่สิบ คนเนี่ยคือมันใกล้เคียงกันมากไม่ได้ต่างกันเยอะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็เลยอาจจะมีแบบรับเพิ่มนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้นะอย่างเช่นแบบมีคนตรงเกณฑ์ทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คนก็เออรับทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คนนั่นแหละแล้วเดี๋ยวไปลดรอบสองรอบสามเอาอะไรอย่างงี้นะก็สมมุติว่าถ้าปีนั้นเนี่ยมียอดจำนวนที่ผ่านเกณฑ์เนี่ยมีคนที่แบบสอบสมมุตินะมีคนสอบวนค่ายสองทั้งหมด สองร้อยสามสิบ คนเนี่ยแต่มันรับ สองร้อยยี่สิบ ก็คือติดทุกคนแน่นอน คือเขาก็จะแบบเพิ่มให้นิดๆหน่อยๆได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมติว่าแบบโอ้มีคนติดตั้งแบบ สามร้อย คนอะไรเงี้ย อันนี้ต้องอาจจะต้องมีการพิจารณาแล้วนะ เพราะว่าจริงๆแล้วการที่ให้ทำ portfolio เนี่ยเขาบังคับ สิบ หน้า เกินไม่ได้ขาดไม่ได้ หัวข้อขาดอะไรไปเนี่ยไม่ได้เลยจำนวนหน้าก็ห้ามขาด โอเคบ้าง คือต้องมีครบตามเงื่อนไขนะ แม้ว่าเขาจะเปิดมาได้เดียวเช็คก็ตาม แต่ที่เขาให้เผื่อทั้งหมด สิบ หน้าเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดกรณีว่าแบบมีคนสมัครมาตั้ง สามร้อย คนผ่านหมดทุกคนเลยทำไงดี ก็ถึงจะเริ่มมาพิจารณาหน้าที่สอง หน้าที่สาม หน้าที่สี่ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ ก็ดังนั้นแล้วเนี่ยคือที่บอกว่าเปิดมาหน้าเดียวจบแปลว่าหน้าที่เหลือไม่ต้องทำก็ได้ใช่ไหม ไม่ใช่ ต้องทำเหมือนกันนะ แต่แค่ว่าเขาจะไม่ได้สนใจ แต่เขาจะสนใจเมื่อถ้ามีคนสมัครเกินนั่นเองเนาะ อ่ะ ดังนั้นแล้วสุดท้ายก็ต้องทำอยู่ดีแล้วแหละเนาะ แต่ว่าอาจจะเน้นไปที่หน้าหลัก ซึ่งถ้าสมมติว่าแบบอ่ะเกินแล้วจะคัดจากอะไรล่ะ ใครที่จะแบบจะได้อยู่ต่อใครจะไปอะไรเงี้ย ก็ต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเราไม่สามารถเปิดเผยได้ ไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะอะไร เพราะว่าแบบถูกสั่งห้ามพูดเหรอ ไม่ใช่ เพราะไม่รู้เหมือนกัน <laughs> อาจารย์ก็ไม่บอกไง ใครจะไปบอกใช่ป่ะ เออ ก็เลยแบบไม่สามารถเปิดเผยได้นั่นเอง แต่จากสองปีที่ผ่านมา คือมันเลขก็ทรงๆประมาณ สองร้อย กว่าๆเนี่ยแหละ เขาถึงตั้งรับเอาไว้ที่ สองร้อย ไง นึกออกวะ คือเขาตั้งไว้เท่านี้ เพราะว่าปีที่ผ่านๆมา มันก็รับเท่านี้ไง มันมีคนสมัครเข้ามาเท่านี้ ก็เลยแบบเลขไม่เปลี่ยนมาก ดังนั้นเราก็อาจจะ เอ่อ ปีถัดไปก็อาจจะเลขทรงๆเดียวกัน อาจจะยังไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้น แต่ก็เตรียมเผื่อไว้หน่อยก็ดีเหมือนกันเนาะ ทีนี้ในส่วนของรอบสองเนี่ยก็จะรับทั้งหมด สิบ คนจากสาธิตจุฬา ซึ่งจากปีที่ผ่านมาก็คือปีเราเนี่ยปีหกแปดเนี่ยมีคนสมัครเข้ามาแค่ สาม ผ่าน สอง เพราะว่าเหมือนจะสละสิทธิ์ไปหนึ่งคนอะไรเงี้ย คือ โควต้าสาธิตจุฬาบางคนอาจจะบอกว่าแบบกันที่ให้เด็กสาธิตจุฬาอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นตั้งสิบที่นั่ง แต่คนสมัครเข้ามาจริงแค่สองคนเองดังนั้นเราอาจจะไม่ใช่แบบ matter อะไรขนาดนั้นเนาะแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยจำนวนที่นั่งที่เหลือจากรอบหนึ่งบางคนรอบหนึ่งติดก็จริงนะแต่สมัครสละสิทธิ์ก็มีรอบสองเออใช้ไม่ถึงสิบคนอะไรอย่างเงี้ยที่เหลือที่นั่งที่เหลือเนี่ยก็จะไปโปะกับรอบสามหลายคนอาจจะบอกว่าแบบเฮ้ยรอบสามแล้วแค่เจ็ดสิบคนแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือเลขที่กำหนดมาเบื้องต้นแต่เดี๋ยวพอที่จะสมัครเข้ารอบสามจริงๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีการอัปเดตเลขนั่นเองเนาะก็จะมีการรับเพิ่มก็โดยปกติก็จะไปแตะที่ประมาณร้อยบวกๆอะไรประมาณเนี้ยก็ดังนั้นไม่ต้องกังวลมากนั่นเองโดยเกณฑ์ของรอบสามในการที่จะสมัครเนี่ยนะก็คือจะต้องใช้คะแนน A level Math หนึ่งเนาะทั้งหมด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคิดเป็นสัดส่วน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที แพท สาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ที แกต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะซึ่งถ้าถามว่า เอ่อถ้าจะให้แนะนำเรื่อง ที แกต ที แพท อะไรเนี่ยก็มันผ่านมานานแล้วนะ <laughs> อาจจะแนะนำไม่ได้เท่าไหร่แล้วจริงๆแล้วเราก็แบบเออติดรอบพอร์ตก็เลยแบบค่อนข้างที่จะเทเรื่องนี้ประมาณนึงเลยทีนี้เนี่ยในส่วนของการเตรียมตัวสอบเข้ารอบสามเนี่ยนะเดี๋ยวเราจะเชิญวิทยากรอุ้ยพูดจะดูดีเลยนะเดี๋ยวเราจะเชิญแขกรับเชิญของเราก็คือเพื่อนของเรานั่นแหละนะที่เขาติดรอบสามเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเชิญมานั่งคุยกันว่าเขามีการเตรียมตัวการอ่านหนังสืออะไรอย่างไรบ้างรวมไปถึงว่าเดี๋ยวเราก็จะเล่าประสบการณ์เหมือนกันว่าก่อนที่เราจะติดรอบพอร์ตเนี่ยเรามีการเตรียมตัวอะไรอย่างไรบ้างนั่นเองเดี๋ยวรอติดตามกันได้ต่อในคลิปหน้าเพราะว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการให้ข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร CEDT นั่นเองส่วนถ้าสมมติว่าใครที่อยากที่จะรู้สถิติแบบละเอียดละเอียดเลยนะว่า CEDT เนี่ยรอบหนึ่งติดกี่คนรอบสองติดกี่คนรอบสามติดกี่คนตัวเลขแบบเป๊ะเป๊ะอ่ะนะก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่คลิปอยู่ตรงมุมขวาบนของหน้าจอได้เลยนะแต่อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละชี้ไปเรื่อยนะแต่ว่าอยู่ตรงมุมขวาบนเนาะกดไปที่ตัว i ได้เลยนะก็จะเป็นคลิปปฐมนิเทศวิศวะนั่นเองเนาะก็จะมีสถิติบอกแบบละเอียดละเอียดเลยนะเป็นตัวเลขแบบไม่มีตัดไม่มีทศนิยมอะไรเลยเออทศนิยม <laughs> ไม่มีการปัดเลขเลยนั่นเองนะเข้าไปดูกันได้หลังจากที่ฟังข้อมูลกันมาก่อนหน้านี้เฮ้ย CEDT ดีเนาะแบบโอ้ยเราจะได้ฝึกงานเราจะได้อยากเข้าจังเลยแต่พอมาฟังฮะ รับรอบหนึ่ง สองร้อยยี่สิบรับรอบสองสิบรับรอบสาม เจ็ดสิบเฮ้ยสามร้อยคนเลยเหรอ รุ่นหนึ่งสามร้อยคน แล้วอย่างนี้ มันจะมีปัญหากับการสมัครงานหรือเปล่ามันจะแย่งอะไรกันหรือเปล่าช่วงนี้ข่าวก็แบบโอ้โหตกงานกระเนระนาด จะมีปัญหาหรือเปล่าจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าจริงๆเรื่องนี้เราก็ฟังข่าวเศรษฐกิจมาด้วยแล้วก็ฟังข้อมูลจากรุ่นพี่ศิษย์เก่ามาด้วยนะเขาก็อยู่ในแวดวงการทำงานพวกนี้ใช่ไหมเขาก็เห็นเทรนด์พวกนี้เหมือนกันพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยบอกว่าอืมช่วงนี้คือมันเป็นช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่าน เปลี่ยนผ่านจากอะไรเปลี่ยนผ่านจากยุคคอมพิวเตอร์ไปสู่ยุคของ เอ ไอ โอ้โหตอนนี้ทุกคนกลัวแบบ เอ ไอ จะมาแย่งงานฉันฉันกลัวจะตกงานอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าสมมุติว่าเราลองมองย้อนกลับไปดูดีๆเนี่ยช่วงยุคการเปลี่ยนผ่านจากยุคแรงงานคนเนี่ยนะมาสู่ยุคของคอมพิวเตอร์เนี่ยตอนนั้นทุกคนก็กลัวว่าแบบคอมพิวเตอร์จะมาแย่งงานฉันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ซึ่งถามว่าตอนนั้นเนี่ยมีคนตกงานเยอะไหมมันก็คงมีแหละเนาะแต่เราก็เกิดไม่ทันใช่ไหมแต่ถามว่าแล้วสุดท้ายเป็นยังไงนะทุกวันนี้ทุกคนก็คือใช้คอมพิวเตอร์ในช่วยในการทำงานทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ยก็ดังนั้นแล้วเนี่ยคือตอนนี้มันเป็นยุคเปลี่ยนผ่านจากยุคคอมพิวเตอร์ไปสู่ยุคของ เอ ไอ ทุกคนก็กังวลเหมือนกับยุคตอนนั้นเลยว่าเฮ้ย เอ ไอ จะมาแย่งงานฉันหรือเปล่าแล้วช่วงนี้ก็คือตกงานกันระเนระนาดกันเลยทีเดียวแต่เชื่อว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเนี่ยทุกคนก็จะสามารถปรับตัวเพื่อทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้แล้วยุคต่อไปของเราเนี่ยก็จะเป็นยุคที่เราใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ใช้ทั้ง เอ ไอ ช่วยในการทำงานนั่นเองแน่นอนว่ามนุษย์ไม่มีทางแบบตกงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก robot ไม่สามารถมาแทนมนุษย์ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันจะมาช่วยให้งานของเราเนี่ยสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นโดยสำคัญเลยนะก็คือ เอ ไอ เนี่ยมันจะมาช่วยการทำงานของเราช่วยยังไงล่ะยกตัวอย่างประสบการณ์ตรงเลยนะคือก่อนหน้านี้เราก็เคยทำคลิปแบบสรุปสงครามสรุปอะไรใช่ไหมคลิปของม หกอะไรอย่างเงี้ยเนาะตอนนั้นก็คือข้อมูลมันเยอะ มากๆแล้วเวลาก็กระชั้นกระชั้น เราก็เลยใช้ เอ ไอ เนี่ยนะในการที่จะช่วยสรุปข้อมูลมาว่าแต่ละเหตุการณ์เนี่ยมันมีอะไรอะไรยังไงบ้างเราก็จะได้ topic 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 มาแล้วเราก็นำไป search หาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถจะสรุปเนื้อหาได้แบบรวดเร็วมากขึ้นอ่ะเห็นไหม เอ ไอ มันช่วยลดระยะเวลาในการสืบสืบค้นข้อมูลของเราแต่ย้ำก่อนนะมันก็ไม่ได้ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราต้องเช็คอีกทีหนึ่งแต่มันก็ช่วยลดระยะเวลาในการอ่านหนังสือของเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้เองเนี่ยเราก็เคยเขียน ทำงานวิชา Intro to CEDT นั่นแหละนะมันให้เขียนแบบโค้ดออกมาซ้ำๆกันอะเลขหนึ่งถึงสามสิบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ขี้เกียจเขียนไงก็เลยสั่ง เอ ไอ ไปบอกว่าให้เขียน pattern นี้นะแต่เปลี่ยนเลขหนึ่งไล่ไปจนถึงเลขสามสิบมันก็บรึบมาให้ก็ประหยัดเวลาเราได้เยอะมากๆเลยทีเดียวอะไรเงี้ยก็แค่ก๊อปข้อความแล้วก็เอามาแปะแล้วก็มาเขียนความแตกต่างแค่นั้นเองอ่ะคือมันก็ประหยัดเวลาเราไปได้เยอะเหมือนกันคือ เอ ไอ เนี่ยแน่นอนว่ามันไม่สามารถแทนมนุษย์ได้อย่างที่บอกไปแต่มันช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากขึ้นไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างที่เล่าไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมอย่างประสบการณ์ของเราเองลดระยะเวลาในการหาข้อมูลลดระยะเวลาในการทำงานซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยแต่หลายๆคนก็อาจจะมีการนำไปใช้งานด้านอื่นอาจจะใช้ช่วยเสนอความคิดช่วยเสนอแนวไอเดียทำให้เราปิ๊งไอเดียใหม่ๆได้อะไรเงี้ยนี่ก็คือประโยชน์ของการประยุกต์ เอ ไอ เข้ากับการทำงานนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยหลายคนอาจจะมองไม่เห็นภาพแบบ เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างมันก็คงจะเหมือนปัจจุบันเนี้ยที่แบบเราก็รู้ว่าคอมทำอะไรได้บ้างเดี๋ยวอนาคตเราก็จะรู้ว่า เอ ไอ ทำอะไรได้บ้างเนาะก็ตอนนี้หลายๆคนที่กังวลว่าแบบฉันจะตกงานเพราะ เอ ไอ แย่งงานเนี่ยจริงๆไม่ต้องกังวลเลยขอแค่เราปรับตัวเข้ากับ เอ ไอ ได้เนี่ยทุกอย่างก็คือรอดมีงานทำต่อไปแน่นอนและเรื่องนี้เนี่ยน่าสนใจมากๆเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีบริษัทหนึ่งนะที่ ออืมพูดได้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะ ก็เอาเป็นว่าเราไม่พูดชื่อบริษัทแล้วกันแต่เป็นบริษัทเกี่ยวกับการเงินใหญ่ระดับหนึ่งเลยอ่ะพูดแค่นี้แล้วกันนะเขาก็มาในกิจกรรม Friday Act มาให้ความรู้ให้ข้อมูลอะไรยังไงเนาะก็อะไรยังไง <laughs> อะไรอย่างนี้เออเราก็เลยได้มีโอกาสสอบถามเรื่องของเทรนด์การทำงาน ซึ่งเขาก็บอกออกมาเหมือนกันบอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าสมมติว่าพี่จะรับสมัครเด็กสมัครงานใหม่เนี่ยก็แน่นอนว่าพี่ก็ต้องถามก่อนเลยว่าคุณสามารถใช้ เอ ไอ เป็นหรือเปล่า คือถ้าใช้ไม่เป็นปุ๊บก็คือปัดตกเลยอะไรอย่างนี้นะไม่ผ่านเลยอะไรอย่างเงี้ยหลังงานแล้วเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการยืนยันอีกเสียงหนึ่งนะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราต้องการคนที่ทำงานร่วมกับ เอ ไอ ได้จริงๆเห็นไหมขนาดบริษัทการเงินใหญ่ระดับเนี้ยเขาก็ยังบอกเลยนะว่าถ้าใช้ เอ ไอ ไม่เป็นเนี่ยก็ไม่อยากรับทำงานเหมือนกันดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าสมมติว่าใครไม่อยากตกงานก็ควรที่จะฝึกการใช้งาน เอ ไอ เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยก็ดีเหมือนกันนะอ่ะก็เอาเป็นว่าเรานอกเรื่องกันมาไกลพอสมควรเลยทีเดียวนะและนี่ก็คือข้อดีของการเข้าร่วมกิจกรรม Friday Act ที่แบบเราจะได้พูดคุยกับบริษัทจริงๆได้เจาะเทรนด์การทำงานจริงๆเลยอะไรอย่างนี้นะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็นการนอกเรื่องนั่นเองโอ้นอกเรื่องกันมาไกลมากๆเลยแต่ก็เดี๋ยวเรากลับมาสู่เรื่องหลักกันก่อนแล้วกันเนาะนั่นก็คือความกังวลใช่ไหมสามร้อยคนใช่ไหมก็แน่นอนว่าทุกคนก็คงกังวลแหละแล้วข่าวก็ออกแบบ กระหน่ำกันเลยว่าเดี๋ยวบริษัทนู้นบริษัทนี้ก็ lay off lay off ปัดออกปัดออกตกงานตกงานอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆก็ต้องบอกว่ารุ่นพี่ที่เขาทำงานอยู่ในวงการการทำงานจริงๆอะนะวงการ business พวกนี้เขาก็บอกว่าอืมที่มันตกงานกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าก่อนหน้านี้คือมันรับเยอะเกินต้องช่วงนั้นแบบเศรษฐกิจบูมดิจิตอลกำลังบูมทุกคนก็เลยแบบบริษัทนึงก็รับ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 สุดท้ายมันรับเกินจำนวนที่แบบมันควรจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบต้อง lay off ออกแล้วแล้วข่าวก็นำไปพาดหัวซะยิ่งใหญ่เขาอาจจะต้องการยอดวิวอะไรก็ไม่ทราบเช่นกันนะแต่ก็พาดหัวน่ากลัวแบบ เอ ไอ มาแย่งงานเห็นไหมพอ เอ ไอ มาปุ๊บทุกคนก็ตกงานทำให้คนเนี่ยวิตกกังวลอะไรอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงก็คือคุณรับพนักงานมาเยอะเกินความจำเป็นคุณเลยต้องปลดออกแค่นั้นเองนะหลักๆมันก็มีประมาณนี้แหละนะแล้วถามว่าบริษัทปลดกันไปเยอะขนาดนี้ยังมีรับสมัครบ้างไหมจริงๆก็ต้องบอกว่ามีนะถ้าสมมติว่าคุณเก่งจริงคุณใช้งาน เอ ไอ เป็นด้วยอะไรเงี้ยยังไงคุณก็มีงานทำแหละอืมดังนั้นแล้วโดยเฉพาะในประเทศไทยตอนนี้วงการ tech ก็ยังเป็นที่ขาดแคลนอยู่ดีนะแม้ว่าต่างประเทศเขาจะเริ่ม lay off กันแล้วแต่ประเทศไทยก็คือยังต้องการเพิ่มอยู่เพราะว่าแรงงานด้าน tech ของเราเนี่ยมีน้อยมากๆประเทศไทยผลิตได้น้อยจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยยังเป็นแรงงานที่ค่อนข้างขาดแคลนและแน่นอนว่าสามร้อยคนนี้ก็คงจะไม่ใช่ปัญหาในการแย่งงานแน่นอนเพราะว่ายังขาดแคลนเนี้ยแต่คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบอุ๊ยตลาดแรงงานขาดแคลนเหรอฉันไม่ต้องพัฒนาตัวเองก็ได้ฉันก็มีงานทำใช่ไหมไม่ใช่เราควรจะพัฒนาตัวเองให้เท่าทันโลกเท่าทันสถานการณ์ด้วยนะตอนนี้เทรนด์เขาฝึกใช้งาน เอ ไอ เพื่อช่วยในการทำงานแล้วคุณก็ควรจะมีทักษะการใช้ เอ ไอ ให้เป็นเหมือนกัน นี่ก็คือเทรนด์ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะ เพื่อให้คุณไม่ตกงาน ดังนั้นแล้วขอแค่คุณมีความขยันหมั่นเพียรในการที่จะพัฒนาตัวเองให้เท่าทันโลกอยู่ตลอดเวลาเนี่ย อย่างตอนนี้เขาเทรนด์เริ่มใช้งาน เอ ไอ ในช่วยในการทำงานใช่ปะถ้าคุณพัฒนาตนเองให้สามารถใช้ เอ ไอ เป็นได้เนี่ย ยังไงคุณก็ไม่ตกงานและคุณก็มีงานทำแน่นอน ย้ำนะ คุณก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยนะ ไม่ใช่ว่าแบบฉันไม่ทำอะไร ฉันไม่พัฒนาตัวเอง แล้วจะอยากหางานทำอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะยากหน่อยต้องพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนั่นเอง ฟังกันมาถึงตรงนี้ละ น่าจะตอบข้อสงสัยกันไปเยอะมากมายพอสมควรนะว่าการสมัครเป็นอย่างไรบ้าง CEDT คืออะไร แล้วมีข่าวลืออะไรน่ากลัวน่ากลัวอะไรยังไง แล้วแบบจะมีแค่สี่รุ่นจริงไหมอะไรเงี้ยก็คงจะตอบทุกคำถามไปหมดละ ทีนี้หลายๆคนอาจจะอยากสมัครเข้าจริง ๆ แล้วใช่ปะเดี๋ยวเรามาบอกกำหนดการกันแบบเบื้องต้นแล้วกันเนาะ ซึ่งทุกคนสามารถที่จะเข้าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับกำหนดการได้ที่ admission dot chula dot ac dot th นั่นเองนะ แต่ว่าเอาเบื้องต้นประมาณนี้แล้วกันก็คือ เราจะเริ่มการอัปโหลดไฟล์เอกสารการสมัครนะก็คืออัปโหลด Portfolio เนี่ยในช่วงระหว่างวันที่ สามถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนั่นเองนะ ก็พูดง่ายๆก็คือ สอง สัปดาห์เป็นเรื่องปกติเลย แล้วก็จะมีการประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสัมภาษณ์นั่นก็หมายความว่าปิดพอร์ตผ่านนั่นน่ะนะ ก็วันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม แล้วก็เดินทางมาสัมภาษณ์ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในวันที่ เจ็ด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แล้วก็มีการประกาศรายชื่อผู้ที่ผ่านการสัมภาษณ์ในวันที่ สิบเก้า มกราคม แล้วก็ยืนยันสิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคม และสุดท้ายอย่าลืมนะ ที่สำคัญยืนยันสิทธิ์ในเว็บ tcas dot ac dot chula dot th แล้วต้องไปยืนยันใน mytcas dot com อีกครั้งหนึ่งในวันที่ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ด้วยนั่นเอง หมายความว่าต้องยืนยันสิทธิ์สองรอบนะ รอบแรกก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือ หกถึงเจ็ด กุมภาพันธ์ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็สบายเลย ปิดเทอมยาวๆตั้งแต่เดือนสอง เปิดเทอมเดือนเดือนเดือนแปด แต่ว่าจะมีกิจกรรมก่อนในช่วงเดือนเจ็ดก็เจ็ด หก ห้า หยุดกันเลยยาวๆ ห้า เดือนนะ ห้า เดือนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลย จริงๆทำก็ดีนะ ไปแบบเรียนอะไรเพิ่มเติมก่อนก็ดีเหมือนกันนะอะไรอย่างงี้ เรียนเนื้อหาเกี่ยวกับ CEDT ก่อน ฝึกเขียนโค้ด ฝึกอะไรมาก่อน ก็ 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 ก็ดีเหมือนกันนะ ห้า เดือนนี้ก็ตั้งเยอะนะ ก็ ก็ ก็ทำหน่อยก็ดี เออ โอเควะ อ่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายกันบ้างนะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยมีแค่ตอนส่งพอร์ตที่เราจะต้องเสียค่าสมัครทั้งหมด สองร้อย บาท แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือเราจะต้องจ่ายค่าเทอม สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทต่อเทอมในช่วงประมาณเดือนเจ็ด อะไรอย่างนี้นะ แปลว่า ห้า เดือนนี้คือไม่มีอะไรทำจริงๆอะแหละ ค่าเทอมก็ไม่ต้องจ่าย ยืนยันสิทธิ์อะไรก็ไม่มีค่ายืนยันสิทธิ์นะ สุดท้ายนี้เนี่ยเราก็พูดถึงหลักสูตรอะไรกันไปมากมาย มาพูดถึงการเตรียมตัวเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะว่าหลังจากที่ติดแล้วต้องเตรียมอะไรบ้าง แน่นอนว่าเราพูดกันในส่วนของภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ ไม่มีคอมได้ปะ ไม่ได้แล้วจะเรียนไปเพื่ออะไรใช่ไหมก็ต้องมีคอมพิวเตอร์เช่นกันนะ ต้องบอกก่อนเลยเออหลายๆคนก็จะถามว่าแบบเราจะเอา Mac หรือ Windows ดีอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนว่าอาจารย์เนี่ยจะชอบเอาโปรแกรมแปลกๆอะไรก็ไม่รู้มาให้เราใช้งานนะ ซึ่งอย่างที่ผ่านมาก็จะมีโปรแกรมแบบจำลองการทำงานของ ซี พี ยู อะไรเงี้ย การต่อวงจรในวิชา Digital Logic อะไรเงี้ย มันเป็นโปรแกรมแบบประหลาดอะไรเงี้ย ซึ่งมีเฉพาะใน Windows แต่ถามว่า แล้ว Mac ใช้งานได้ไหม เดี๋ยวอาจารย์ก็หาทางทำให้มันใช้งานได้นั่นแหละ ดังนั้นแล้วใครจะใช้ Mac หรือใช้ Windows จริงๆ ไม่ต้องกังวลเลย สามารถใช้งานได้เหมือนกัน ทีเนี้ยพอมันใช้งานได้เหมือนกันปุ๊บ เราก็เลยต้องมาดูกันว่าพฤติกรรมการใช้งานคอมของเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน ถ้าสมมติว่าใครที่แบบไม่เล่นเกม เน้นเบา เน้นแบตอึดชาร์จครั้งเดียวใช้ได้ทั้งวันยาวๆไม่ต้องพกสายชาร์จ MacBook ตอบโจทย์คุณแน่นอน และจริงๆอ่ะทุกวันนี้ Mac ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะ สามารถที่จะใช้ Mac Air เทียบเท่าสเปคแบบเกือบจะเท่ารุ่น Pro ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็จริงๆ Mac Air ก็เพียงพอแล้วนะ แล้วก็ราคาเริ่มต้นประมาณ สามหมื่น บาท ถ้าสมมติว่าใครที่แบบสนใจอยากจะซื้อ MacBook Air ตอนนี้ Shopee Affiliate ขึ้นแล้ว อยู่ตรงมุมซ้ายล่างของหน้าจอ ก็ถ้าใครอยากจะซื้อนะกดได้เลย กดตรงนี้กดตรงนี้ได้ส่วนลดหมายถึงเราอ่ะจะได้เงิน <laughs> ซึ่งแน่นอนว่าการกดลิงก์เนี้ยกับการเข้าไปกดใน Shopee เองเนี่ยมันก็คือการจ่ายเงินด้วยจำนวนที่เท่ากัน แต่ถ้าหากว่าใครอยากสนับสนุนเรารู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะอยากเป็นกำลังใจให้กันเนี่ยถ้ากดผ่านลิงก์นี้จ่ายราคาเท่านึงก็จริง แต่เราจะได้เงินด้วยนะก็เป็นการสนับสนุนกันเล็กๆน้อยๆขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ใจดีกดลิงก์ Shopee Affiliate แล้วก็สั่งซื้อสินค้านะ ก็จะเป็นค่าขนมให้กับเราเล็กๆน้อยๆก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมล่วงหน้าด้วยนะครับ <laughs> โอเค ก็อย่าลืมนะคุณผู้ชม ตอนนี้ยังไม่ซื้อ แต่ถ้าอนาคตอยากจะมาซื้อกดผ่านลิงก์ Shopee Affiliate ได้นะ โอเค <laughs> นะเออช่วยกันทำมาหาเงินหน่อยช่วงนี้ร้อนเงินเนาะเออแล้วก็ถ้าสมมติว่าใครอยากที่จะเล่นเกม อันนี้ก็คงจะต้องไปทาง Windows แล้วล่ะ แต่ว่าเพื่อนหลายๆคนเนี่ยก็ไปถามมาเหมือนกัน เขาก็บอกว่าแบบ Windows อ่ะแบบอืมอิจฉาพวก Mac จังเลย คือพก Mac มาเครื่องเดียวแล้วแบบไม่ต้องพกสายชาร์จอ่ะ Windows นะเขาซื้อแบบเลือกแบตอึดแค่ไหนก็ตามสุดท้าย สอง ชั่วโมงก็ต้องชาร์จอยู่ดีแล้วพัดลมโอ้โหโคตรดังอะไรอย่างนี้นะ อิจฉาพวก Mac แต่ว่าฉันอยากเล่นเกมอ่ะ ฉันก็เลยต้องใช้ Windows เพราะ Mac มันเล่นเกมไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้นะ ก็อันนี้แล้วแต่สไตล์การใช้งานเลยนะ ถ้าใครแบบเน้นไม่เล่นเกมนะเน้นเบาอะไรเงี้ยแบตอึดกับ Mac นะเออแต่ถ้าใครจะเล่นเกมก็คงต้องไป Windows แล้วล่ะ แล้ววันนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตร CEDT กันแบบอื้อหือเก็บครบทุกประเด็นกันเลยทีเดียวนะ ตั้งแต่ว่า CEDT คืออะไร CEDT ต่างจาก ซี พี อย่างไร แล้วมีข่าวลือว่าแบบมันจะมีสี่รุ่นจริงไหมอะไรเงี้ย แล้วก็การสมัครการอะไรเงี้ย ก็คือเรียกว่าตอบทุกคำถามแบบละเอียดสุดๆ คลิปเดียวจบใครที่มีเพื่อนถามว่าจะสมัคร CEDT ดีไหม ส่งคลิปนี้ไปไปนั่งฟังยาวๆ ได้ข้อมูลครบจบเลยนะ เรียกว่าฟังคลิปนี้จบปุ๊บตัดสินใจสมัครเข้าได้ทันทีว่าจะเอา CEDT หรือ ซี พี ดี โอ้โห เข้มข้นจริงๆ แล้วใครอยากที่จะให้ทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับอะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ด้วยเช่นกัน คลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ